สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถตู้สุดหรูนะคะ VIP นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นเจ้าไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากคันนี้เลยนะคะกับ Toyota Alphard ค่ะ 2.5 SC Package นะคะ ตัวท็อปสุดตารางนั่นเองลูกค้ามาพร้อมกับปี 2017 นะคะ แล้วก็ราคาสุดพิเศษค่ะ 2,490,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ขับไปเพียง 89,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้หยกจะพาไปรับชมรอบคันกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ในส่วนของ Toyota Alphard นะคะ มาพร้อมกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะคะ สีขาวมุกแบบนี้เนาะ ตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้าเก่าเปลี่ยนมาให้เป็นตัวโฉมล่าสุดแล้วนะคะ ตัวนี้คือดีไซน์ของเขาจะโฉบเฉี่ยวมากๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์ 3 ดวงแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์นะคะ 2 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED แบบนี้นะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2022 เลยนะคะ ดอกยางแน่น ๆนะคะ ตัวนี้เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ ตัวแม็กนะคะอัลลอยขอบ18แบบนี้เลยนะคะ ทางด้านของตัวกระจกนะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ แบบนี้เนาะที่กระจกเลยนะคะ ที่จะเปิดของเขาเป็นโครเมียมนะคะ ทั้ง 4 บานนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในห้องโดยสารจะเป็นภายในสีดำแบบนี้นะคะตัวกระจกของเขาจะเป็นแบบไฟฟ้าออโต้4บานเลยนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเองนะคะ ทางด้านของตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ ตัวพวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงเช่นกันค่ะ แล้วก็มีเป็นตัว Cruise Control มาแบบนี้นะคะ ตัวนี้สามารถปรับความเร็วคงที่ได้เนาะ ทางด้านของตัวเรือนไมล์89,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ตัวหน้าจอของเขาค่ะ เป็นแบบ touch screen แบบนี้เลยเนาะ มาพร้อมกับเป็นตัวแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกมือเบรกโฮนะคะ eco mode นะคะ แล้วก็การลื่นไถลการลื่นสะบัดนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตรงนี้สามารถอาจจะเป็นที่ ปิดเปิดประตูนะคะ อัตโนมัติเนาะซ้ายขวาแล้วก็ประตูหลังนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหน้าคอนโซลก็จะเป็นสีขาวเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ออกแบบมาคือสุดหรูแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มาพร้อมกับตัวจอกลางแบบนี้เลยนะคะ ประตูของเขาก็ปิดเปิดอัตโนมัติเนาะอย่างที่หยกได้บอกไปเบื้องต้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือ ในส่วนของ Toyota Alphard นะคะคือ มันหรูมากอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะ ก็รถก็หายากด้วยเช่นกันนะคะ ไม่อยากจะพลาดรถสวยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะก็กว้างมากๆเลยเช่นกันนะคะ7ที่นั่งแบบนี้สุดหรูแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็ อยาก ถ้าสนใจเนาะก็นัดดูรถกันได้เลยนะคะ ประตูหลังก็ปิดเปิดอัตโนมัติแบบนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังจะมีเป็นตัวกล้องหลังนะคะ ออกโรงงานมาให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวเครื่อง 2.5 เบนซินนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์4ตัวด้วยกันนะคะ ตัวรถสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ถ้าถูกใจหรือสนใจนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ประตูสไลด์จากแบบตัวรถแบบนี้ก็ได้ หรือว่าสไลด์ด้านหน้าก็ได้นะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะคือหรูหรามากๆนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังแบบนี้นะคะ เดินด้ายสีขาวแบบนี้สามารถปรับนวดกันได้นะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ออกโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนาะไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ สามารถติดตามอยู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าโทรด่วนได้เลย 065-549-5296 ค่ะเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ